สวัสดีค่ะ ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกย่า วันนี้นะคะ ย่าอาชีนำทีมโดยย่าอาชีพามาฉีดวัคซีนนะคะย่าอาชีบังคับข่อยมาเด้อพี่น้องเอ้ยบังคับข่อยมา
จะเห็นข่อยว่าข่อยขาอ่อน
ตอนมาแล้วนะไปไปไปย่าสิไปย่าสิไป
มาฮอดนั่นนาแต่ว่าเอ้าทำไมย่าขาอ่อน
ย่าสิไปย่าสิไปว่าซั่นพ่ออันขั้นตอนยื่นบัตรว่าซั่นแอนนาบ่ให้ฉีด อันได้อันยี่ห้อนี้ว่าซั่นเพิ่นคืออยากออกแบบรวยหลายว่ะ
เหลืออยู่50
อัน
มาฮอดมาฮอดเขาเรียกตัว
ตอนออกจากบ้านจักเปอร์เซ็นต์ก็
100
100
มาฮอดมาจะถึงโรงพยาบาล80เขามาโรงพยาบาลเหลือ50เขามาวัดความดัน <laughs> ขาอ่อน
ย่าอันบ่เป็นหยังดอกอันย่าก็ยังใครได้ใช้แล้วเงิน YouTube
เงิน ดีนะเงิน YouTube ค่อยออก ข่อยยังบ่ได้ใช้ <laughs> ข่อยไปปะบัญชีซื่อๆ
นี่ บ่เป็นหยังดอก เรามีเพื่อนมาวันนี้ เรามีเพื่อนมา
มีเพื่อนเนาะ
พี่ชิด ตอนออกจากบ้านนี่พี่ชิดมากี่เปอร์เซ็นต์ มา2%หรือ200
20
20ตอนนี้เนี่ย
5
<laughs>
ง่วงนอน ไม่ได้กินกาแฟง่วงนอน
อ๋อ
เหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะ
นาแต่
อันนี้นี่เป็นแผนกตรวจสอบความ
ยัง ยัง
50
รู้สึกใช่ไหม
โอ้ก็ใครก็ยาอยู่
ความรู้สึกตอนนี้ก็คือ
ใครก็ยาอยู่โอ้ไม่ได้กินกาแฟ
รอ
บ่
รอ
อันนี้คืออัน
อันเขาบ่ให้กินกาแฟก่อน
ออกจากบ้านจักเปอร์เซ็นต์
บ่ให้กินหยังบ่
เอ้ย 100
ความพร้อม
ให้กินแต่ข้าว
100
มาถึงเนี่ย
ตอนนี้ก็100
อะ
ตอนนี้ก็100
บ่เพราะว่ามันอันลอย
นะแต่เขาบอกว่าไม่ให้กินกาแฟก่อนนะ
นะ ให้กินกาแฟป่ะ
เขาบอกไม่ให้กิน
ก็
ตายแล้วบัดนี้บ่ได้ฉีดเด้อเจ้ากินกาแฟ
ไม่ใช่ ที่ออกมาชิมไง
ซิม
ก็ชิมไป2แก้ว
เหรอ
อ๋อ <chuckles>
คุณหมอบอกให้ไม่ให้กินก็ชิม
ซิมเฉยๆ
เออก็ ทำตามที่ถูกต้องแล้ว
อ๋อเดี๋ยวถามตาชาญก่อนถามตาชาญก่อน
อืม ชิมบ่
ตาชาญ
อัน
ทานกาแฟมาหรือยัง
พ่อบัดนี้
กินมาแก้วหนึ่งเมื่อเช้า
แก้วหนึ่ง เหรอ
ใช่
บ่ได้ซิมบ่กินซื่อๆ
กิน
กินกาแฟหนึ่งแก้ว กับโอวัลตินหนึ่งแก้ว ขนมหนึ่ง
โอ้ บอกคุณหมอในเด้อว่าเจ้ากินกาแฟ
เพิ่นว่าบ่
จ้า
เออ
บอกคุณหมอแน่
บอกอยู่บอกอยู่
จ้า
มันจังบ่ต้องคิดมากเนาะ
อ่า
ความดันปกติใช่ไหมตา
ปกติ132ปกติ
ความดันตาเท่าไหร่ไหนดูสิ
132
โอ้โฮ
โอ้ปกติ
นี่
ปกติ
ปกตินะคะ ปกติ
ปกติมาถามนาแต่ความดันเจ้า
ความดันเท่าไหร่
18ปกติบ่
118
118
อันนี้มัน79 69นี่ 69นี่เรียกออกมาว่านเมื่อก่อนเลย
ปกติ ปกติ
ฮะ
เรียกอะไร
6 69 อ๋อ
บ่ เอ้าความดันสูงไม่ได้บ่
แม่น
ปกติบ่
ก็ความดันทุรันสูงครับ
ป๊าดความดันทุรังสูง
โอ้ความดันทุรังสูง
เดี๋ยวหมอเขาบอกว่าฉีดไปเลย
แต่ว่าหนังตาคือจั่งสิต่ำ <laughs> ความดันทุรังสูงหนังตาก็ต่ำ
อยากนอนครับ ไม่ได้กินกาแฟ
โอ
เอ้าเจ้าบ่ซิมเว้ย
้ เจ้าว่า
น้าแต่ซิมกาแฟไปสองแก้ว
เอาหน้าตาข่อยบ่มีโต๊ะนั่ง
ซิมครับซิมเนี่ย
ข่อยบ่มีโต๊ะ
เจ้าบ่วางกระเป๋าไว้
สมน้ำหนา
เจ้าบ่วาง
สมน้ำหนาอยาก
ข่อยบ่
กระเป๋าไว้
ย่างเลาะอะไร
มีข่อยบ่มีโต๊ะนั่งแล้วมัน
เกิดปัญหากับย่าอาชีแล้วย่าอาชีไม่
ไม่มีโต๊ะนั่ง
มีเก้าอี้นั่งแล้ว
ไม่มีเก้าอี้นั่งแล้ว
นี่
เดี๋ยวข่อยสิไปเอาพุ่น
เด้ขยับแล้วแค่ขยับนะ
ขยับแล้วเนาะอ่ะขยับแล้ว
แล้วแต่ขยับไป
การขยับแล้วนะคะ
แต่เจ้าอย่าเพิ่มมาเด้อ
สำหรับวันนี้น้าต่ายก็ มารอฉีดวัคซีนเด้อค่ะ อันนั้น เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อวันนี้นะ จักสิเป็นจั่งใดจักสิออกจาออกหมู่ออกหมู่ออกจา อันน้าเสริมเพิ่นว่าไปฉีดเฮ็ดหยัง เราก็ฉีดไว้นะคะ ฉีดไว้เพื่ออันนี้ นี่